ส่งออกที่น่าสนใจเพราะอะไร เพราะว่าจะเห็นว่ามันติดลบ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะ แต่ว่าถ้าไปหักน้ำมันหักทองคำไปแล้วอ่ะมันบวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับ เพราะปีที่แล้วเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของตัวหลังสงครามใหม่ๆ ราคาน้ำมันราคาอะไรแพงมากเนี่ยกลายเป็นว่าตัวเลขมันเหมือนกับจะดีเพราะเรื่องของตัวผู้นั้น
อืม
แต่ว่าพอหักไปแล้วเนี่ยเราค่อนข้างจะใกล้กับปีที่แล้วได้ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับ เพราะว่า
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยตัวที่มันดีกว่าคาดพอสมควรผมคิดว่าคือเรื่องดุลการค้าครับบวก สองพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับแต่ว่าพอมารวมทั้งหมดจริงๆแล้วเนี่ยนะครับคือคือเอามารวมทั้งหมดเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่าส่งออกเราที่ชะลอเนี่ยถ้าสินค้าส่งออกอุตสาหกรรมไม่ดีเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ส่งออกโดยรวมมันจะโดนมีตัวฉุดแต่เกษตรเนี่ยต่อให้มันจะดีดีดียังไงนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประมาณ
อืม
สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของส่งออกทั้งหมดเพราะฉะนั้นไอ้ความดีตรงนี้มันออฟเซ็ตการชะลอของเศรษฐกิจโลกซึ่งส่วนใหญ่มันไปเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรมไม่ได้เอ่อปีที่แล้วเนี่ยเรามีนักเที่ยวทั้งปี
ใช่
สิบเอ็ดจุดสอง ล้านคน ปีนี้เอาแค่ครึ่งปีแรกอย่างเดียวอ่ะ
อืม
สิบสอง ล้านคน ปีนี้ครึ่งปีหลัง สิบหก ล้านคนนะทั้งปีก็มัน ยี่สิบแปดนะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้จริงอ่ะต่อให้งบไตรมาสหนึ่งโดยอดีตมันจะเป็น seasonality peak แล้วอ่ะแต่มาสำหรับปีนี้มันก็จะเป็นแค่ฐานหนึ่งนะแล้วก็ยังไปต่อได้ในช่วงของเวลาที่เหลือของปีนะเพราะเพราะว่าผมคิดว่าภาพตรงนี้เลยทำให้นักทุนเองต้องมามองครับว่าราคาที่ลงมาพอสมควรของหุ้นท่องเที่ยวหลายๆตัวในวันนี้เนี่ยและใกล้จะประกาศผลประกอบการไตรมาสหนึ่งเนี่ยน่าจะเริ่มเข้าใกล้จุดที่เป็นจุดซื้อคืนของหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวครับก่อนหน้านี้เรามองว่ามันขึ้นไปเยอะแล้วในกลุ่มเปิดเมืองหรือท่องเที่ยวแล้วก็อาจจะแนะนำลดน้ำหนักอะไรกันไปแต่วันนี้ครับพอใกล้งบออกมาจริงๆแล้วแล้วด้วยราคาตรงนี้หลายตัวเข้าสู่จุดซื้อคืนครับ
ครับอืมเพราะฉะนั้นแถวเนี้ยก็คือหุ้นตัวดีๆหุ้นท่องเที่ยวหุ้นอะไรน่าหาจังหวะซื้อคืนในมุมของคุณกิตพลถูกไหม
ใช่ครับ
ครับงั้นกลับมากลับมาแปลว่าเซ็ตตัวของคุณกิตพลมองว่าแถวเนี้ยแหละคือ bottom แหละถูกไหม
ใช่ครับผมคิดว่าในโซนแถวๆนี้ครับเราคิดว่ามีโอกาสสูงที่จะเห็นตลาดเนี่ยเริ่มยืนหรือเริ่มตั้งหลักนะครับเพราะว่าเอ่อหนึ่ง เราเห็นอยู่แล้วว่าปกติแล้วเนี่ยความผันผวนมันจะเกิดขึ้นประมาณช่วงหนึ่งเดือนก่อนหน้าที่จะมีการเลือกตั้งซึ่งก็คือช่วงแถวๆนี้นะครับอันที่สองก็คือเราเห็นแล้วว่าถ้าไปดูเดือนหน้านะครับเอ่อในเชิงของตัวผลประกอบการโดยเฉพาะถ้าเป็นกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้ดูมีอะไรที่น่ากังวลนะครับอันที่สองก็คือตัวของทางด้านการเลือกตั้งในประเทศเนี่ยมันก็อยู่ในจุดที่ปกติแล้วเรามักจะเห็น
ครับ อืม
honeymoon period หลังการเลือกตั้งนะครับอันสุดท้ายก็คือภาพของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ย
ครับ
การประชุมการมีโอกาสสูงที่หลังจากการขึ้นดอกเบี้ยรอบต้นเดือนพฤษภาคมไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มเข้าสู่การตรึงดอกเบี้ยหรือเป็นการหยุดการขึ้นดอกเบี้ยซึ่งปกติแล้วมันจะทำให้เกิด relief rally ในฝั่งของสินทรัพย์เสี่ยงนะครับดังนั้นหลายๆอย่างรวมกันแล้วผมคิดว่าปีนี้เราน่าจะไม่ได้เห็น Sell in May ครับหรือว่าถ้าจะมีมันจะน้อยมากๆแล้วก็กลับกันครับดีไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นการ buy in May หรือเป็นการฟื้นจากเดือนเมษด้วยซ้ำไปครับ
ครับกลับมาวันนี้ top pick ตัวไหนดีครับ
โอเคครับ ก็ top pick วันนี้นะครับ ผมคิดว่าเอ่อตัวที่เราอาจจะมามองดูจากเรื่องของตัวส่งออกเนี่ย เราก็อาจจะไปมอง ไอ ที ซี ได้ตัวหนึ่งนะครับ เพราะตัวนี้มันจะต้องเป็นหุ้น
อ่า
ไทยนะครับ ก็จะเห็นว่าไอ
ครับ
ที ซี เองเนี่ยเอ่อปรับฐานลงมาพอสมควรนะครับลง
ราคาจองเท่าไหร่นะสามสิบสองสามสามป่ะแถวๆนั้นป่ะ
ประมาณแถวนั้นครับ แถว สามสิบ ต้นๆ ทีเนี้ย
โอ้ตอนนี้เท่าไหร่ละยี่สิบสามเลยเหรอหายไปสิบบาทเลยเหรอ
ที่สามจุดใช่ครับ ทีนี้ก็จะเห็นว่าเอ๊ะ
โอ้โห
มันก็เริ่มน่าสนใจเหมือนกันว่า เอ๊ะ จริงๆลงมาเนี่ย ในระดับที่ถ้าไปดูแล้วเนี่ย อาจจะเริ่ม อาจจะเริ่มอยู่ในจุดที่พอที่จะมีลุ้นนะครับ หรือว่าถ้าเป็นภาพ
ครับ
day อาจจะเหมือนกับไม่ได้มีเอ่อตัวของทางด้าน divergence แต่พอไปดูภาพ สอง ชั่วโมงเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ขี้เหร่นะ มีโอกาสลุ้นเหมือนกันที่อาจจะเป็นเอ่อ divergence ในภาพของทางด้าน hourly หรือเริ่มเห็นการตั้งหลักนะครับ ดังนั้นผมคิดว่า
ครับ
ข้อดีก็คือว่าเอ่อถ้าเราเห็นเราลุ้นกันฟื้นตัวว่ามันน่าจะเป็น bottom ของตัวเลขนี้ผลประกอบการที่ออกมาแย่ตลาดเองอาจจะไม่ได้มองแย่แล้วก็ได้เพราะจะเริ่มเห็นแล้วว่าเดือนไตรมาสหน้าน่าจะเห็นภาพของการฟื้นตัวนะครับ ที่สำคัญคือเรากำหนด
อืม
stop loss ได้ง่ายว่า ยี่สิบสองจุดสอง ครับนะคือถ้ามันไม่ไปเนี่ยเออเรากำหนด
อืม
stop ได้ค่อนข้างจะง่าย แต่ถ้าไปถ้าฟื้นตัวเนี่ยมันน่าจะมีลุ้นในการกลับไปโซน ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า บาทนะครับดังนั้นผมคิดว่าเอ่อตัวแรกนะครับก็เอ่อมามองตัวทางด้าน ไอ ที ซี ที่อยู่ในกลุ่มของทางด้านอาหารสัตว์ครับ
ครับตัวแรก ไอ ที ซี ครับตัวที่สองเชิญครับ
เอ่อตัวที่สองนะครับก็ต้องบอกว่าเอ่อมามองการเก็งกำไรในหุ้น ไอ พี โอ ที่เพิ่งเข้าตลาดมาเมื่อวานก็คือตัว เอ็ม จี ซี ครับ
อืม
เอ็ม จี ซี เข้าเอ่อราคา ไอ พี โอ ผมรู้สึกว่า เจ็ดจุดเก้า บวกลบแถวๆนี้นะครับ
อ่า
แล้วก็
อ่าอ่า
ราคาเปิดเข้ามาจริงๆก็ต้องถือว่าอยู่ค่อนข้างจะใกล้ๆตรงนั้น แล้วก็มีจังหวะสะบัดต่ำ ไอ พี โอ ด้วยนะครับ แต่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่ามันก็เหมือนกับเป็น volume climax ในภาพสั้นๆเลยนะ เพราะว่าเสร็จแล้วเนี่ยเป็นการยืนแล้วก็เริ่มมาฟื้นตัวนะครับ ดังนั้นภาพของตัว เอ็ม จี ซี เนี่ยเอ่อมองไกลๆยังอาจจะมองยาก แต่ถ้ามองด้วยโมเมนตัมของการเติบโตในปีนี้ แล้วก็เราดูราคาเหมาะสมของ Consensus ที่อยู่ประมาณแถว สิบจุดเจ็ด ถึง สิบสามจุดสี่ เนี่ย เอามาหารกันแล้วเนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยก็มาแถว สิบสอง บาท ก็แปลว่าก็น่าสนใจเหมือนกันว่าต่อให้มันไม่ได้เอ่อดีมาก แต่อย่างน้อยสุดเนี่ยด้วยโมเมนตัมของปีนี้ เราอาจจะมีโอกาสลุ้นการทดสอบ สอง หลักนะครับ ซึ่งอาจจะได้ สิบถึงสิบสอง บาทเนี่ยแล้วแต่ก็น่าสนใจครับ แล้วก็ที่มันคือด้วยความที่คนไม่ค่อยมีหรือ under own เนี่ยผมคิดว่ามันก็วาง strategy ในการที่จะเก็งกำไรได้ง่าย หรืออย่างน้อยสุดเนี่ยอาจจะตั้ง strategy ไว้ก็ได้ครับว่าเอ๊ะอย่างน้อยสุดเราเห็น accumulate มาแบบนี้ไม่ควรจะหลุดกลับลงไปนะ ก็อาจจะ แปดจุดเจ็ด
ครับ
ก็ได้ครับ ถ้าหลุดหรือก็เลิกนะ ขายครึ่งหนึ่งหลุด แปดจุดหก ก็เลิกนะครับนะผมคิดว่า
อืม
ภาพตัวนี้ของของ เอ็ม จี ซี ก็น่าสนใจสำหรับคนที่หาหุ้นเล็กเก็งกำไรในช่วงจังหวะตรงนี้นะครับ
ถ้าท่านนักทุนฟังตรงนี้ให้ดีนะครับคือคุณกิตพลพยายามตั้ง strategy นะครับในตัวของจุด แปดจุดเจ็ด นี่สำคัญมากนะครับคนที่เขาเทรดหน้าจอเนี่ยเขาจะได้จุดอย่างคุณกิตพลน่ะวิเคราะห์เนี่ยเป็นจุดในการหนีในการซื้อนะครับตรงนี้จะเป็นการเทรดหน้าจอนะฮะฟังให้ดีฮะครับผมตัวสุดท้ายครับคุณกิตพลครับ
ครับ โอเคครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมคิดว่า ในภาพของทางด้านเอ่อการฟื้นตัวของเอ่อหุ้นที่อยู่ในโซนต่ำเนี่ยหลายตัวก็น่าสนใจก็อีกตัวหนึ่งที่อยู่ในโซนต่ำน่าสนใจก็จะเป็นตัว โอ เอส พี นะครับ
อืม
ต้องบอกว่า โอ เอส พี เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าทรงเนี่ยยังเป็นหุ้นขาลงอยู่เลยยังดูเป็นหุ้นขาลงว่าในเชิงพื้นฐานเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่ามันมีโอกาสลุ้นที่จะเกิดการฟื้นตัวนะครับจากการที่ผลต้นทุนหลายๆอย่างเนี่ยมันลดลงก็ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็วาง
ครับ
strategy ยังไงว่าเอ๊ะการฟื้นตัวตรงนี้เราเริ่มเห็นการฟื้นของราคามาในช่วงสามวันที่ผ่านมานะแล้วก็เราก็เห็นได้ว่าอย่างน้อยสุดช่วงสั้นเนี่ยมัน mark ให้เราเห็นแล้วว่าเอ้ย accumulation ที่เกิดขึ้นตรงนี้มันควรจะยืนได้นะนั้นแปลว่าถ้าควรจะยืนได้ก็แปลว่าไม่ควรจะลงมาต่ำกว่า
ครับ
ยี่สิบเจ็ด บาทอีกรอบหนึ่งดังนั้นก็ถ้าเก็งกำไรตัวนี้เราลุ้นกันกลับไปในโซน สามสิบสอง บาทครับแต่ว่าก็ตั้ง stop ไว้ที่ ยี่สิบเจ็ด บาทสำหรับตัว โอ เอส พี ครับ